สวัสดีครับ วันนี้มาดูเครื่องตัดหญ้านะครับ รุ่น 2 จังหวะ 411 นะครับ อาการคือ เวลาเร่งเครื่องสั่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ มาดูวิธีการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับว่าสั่นแบบไหนนะครับ เครื่องนี้ก็สั่นอาการสั่นหนักเลยครับ แขนสองข้างเนี้ย สั่นไปเลยครับเวลาเร่งเครื่องนะครับ เดี๋ยว ผมมาเช็คที่ ใบมีดนะครับว่า ใส่ใบมีดได้ศูนย์หรือเปล่า เดี๋ยวลองถอด ใบมีดออกมาดูก่อนนะครับ หาผ้ารองนะครับ ผ้ารองใบมีดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ใช้บล็อก คลายออกแล้วน็อต หมุนไปทางขวานะครับ หมุนไปทางขวาคือคลายนะครับ อ๋อ ตรงนี้เองครับ ตรงนี้ ไม่เข้าร่องนะครับ ใส่ใบมีดไม่เข้าร่องนะครับมันขี่ ตัวนี้อยู่นะครับเนี่ย แค่นี้เองนะครับ สำหรับอาการนี้นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ที่มีอาการสั่นนะครับ ใส่ใบมีดไม่เข้าร่องแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ ให้มันเข้าร่องนะครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทดูว่ามันจะหายสั่นหรือเปล่า เอาผ้าคลุมใบมีดไว้นะครับ ไม่งั้นจะเกิด อันตรายได้นะครับ หมุนกลับหลังนะครับ เกลียวกลับนะครับ เครื่องตัดหญ้าแทบจะทุกรุ่น จะเป็นเกลียวกลับทุก แทบจะทุกรุ่นนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ คือใส่ใบมีดไม่เข้าร่องแค่นั้นเองนะครับ พอ ใส่ใบมีดกลับเข้าร่อง ก็อาการสั่นก็จะหายไปนะครับ